If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามช่องทางใหม่ จะมี Facebook ส่วนตัวนะครับวัยรุ่นกันเนอร์เพจ Facebook แล้วก็กลุ่ม God Arsenal TH นะครับ เดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น กาลาสสับ2เซนเตอร์ปืนใหญ่ เล่นพลาดจนพาทีมปราชัยนัดแรก วิลเลียมกาลาสออกมาวิจารณ์2คู่หูปราการหลังอย่างวิลเลียมซาลิบาและเบนไวท์ที่มีส่วนทำให้ปืนใหญ่พลาดท่าพ่ายต่อแมนยูในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามรายงานจากเมโทร เดอะกันเนอร์เก็บชัยชนะใน 5 เกมแรกของซีซั่นก่อนจะมาเจอกับทีมปีศาจแดงที่ฟอร์มดีเช่นกัน อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ไม่สามารถต้านทานความร้อนแรงของลูกทีมเอริกเทนฮากโดนเจ้าบ้านถล่มไป 3-1 พ่ายเป็นนัดแรกของซีซั่นยูไนเต็ดได้ประตูแรกจากแอนโทนีก่อนที่ปืนใหญ่จะมาตีเสมอจากบูคาโยซาก้าซึ่งทำให้โมเมนตัมเวียงกลับมาที่ลูกทีมของมิเกลอาริต้าแต่ท้ายที่สุดพวกเขาก็โดนมาคัสเรดฟอร์ดยิงรวดเดียว 2 ประตูในนาทีที่ 66 และ 75 เก็บ 3 คะแนนได้อย่างสวยงาม ซึ่งกาลาดได้ออกมาพูดถึง 2 ประตูที่เกิดขึ้นโดยได้วิจารณ์การเล่นของซาลิบาและไว้ที่สื่อสารกันผิดพลาดจนทำให้ทีมเสียประตู การเจอกับยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดคุณไม่สามารถเสียประตูแบบนั้นได้เลยโดยเฉพาะลูกที่ 2 และ 3 นั่นคือความผิดพลาดของซาลิบาและเบนไวท์พวกเขาไม่สื่อสารกันมากพอและพวกเขาก็เสียประตูเพราะสาเหตุนี้ตำแหน่งการยืนของทั้งคู่แย่มากในประตูที่ 3 คุณจะต้องอธิบายกับผมว่าทำไมพวกเขาจึงยืนรับสูงขนาดนั้นนั่นมันเป็นความผิดพลาดทั่วไป ที่พวกเขาทำพลาดในระดับนี้ดูเหมือนว่าซาลิบาจะไปยืนเป็นแบ็กซ้ายมากเกินไปหน่อยในขณะที่ไว้ก็โดดเดี่ยวอยู่ตรงกลางคนเดียวผมไม่เข้าใจว่าทำไมปืนใหญ่ถึงต้องดันขึ้นสูงขนาดนั้นในเมื่อพวกเขาเพิ่งจะกลับมาสู่เกม มันไม่จำเป็นต้องยืนสูงขนาดนั้นก็ได้ทีมที่เสียประตูแบบนี้ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงที่พวกเขาพยายามไล่ล่าหาประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บไม่ใช่ตอนที่เหลืออีก15 นาทีแบบนี้ปาเตถูกกาน่าเรียกตัวแม้ยังเลี่ยงกับปืนโทมัสปาเตถูกทีมชาติกาน่าเรียกตัวไปติดธงในเกมอุ่นเครื่องช่วงเบรกทีมชาติเดือนนี้แม้จะมีอาการบาดเจ็บจนพลาดลงสนามให้กับปืนใหญ่มาตลอด3เกมหลังสุด ดาวเตะวัย 29 ปีไม่ได้ลงเล่นให้เดอะกันเนอร์นับตั้งแต่เกมชนะบอร์นมัธ 3-0 เมื่อ2 สัปดาห์ก่อนหลังได้รับบาดเจ็บต้นขา มิเกลอาริต้ากุนซือปืนใหญ่ไม่ได้มีความหวังในสัปดาห์ที่แล้วว่าอดีตกองกลางแอตมาดริดจะพร้อมในเร็ววันนี้โดยกล่าวว่านักเตะอาจต้องพักสักระยะหนึ่ง แต่นั่นก็ไม่ได้หยุดกาน่าให้เรียกเขาเป็นหนึ่งใน 29 ขุนพลสำหรับเกมอุ่นเครื่องกับบราซิล และอิการากัวในวันที่ 23 และ 27 กันยายนตามลำดับ สตาร์พรีเมียร์ลีกอีก 4 คนที่ถูกเรียกตัวติดธงดาวดำได้แก่ 3 กองหลังจากไบรตัน เซาแฮมป์ตัน และเลสเตอร์ อย่างทาริกแลมตี้ โมฮัมเหม็ดซาลิซู และแดเนียลอามาตี้ รวมถึงจอร์แดนอายิวกองหน้าคริสตัลพาเลซสำหรับปาเตลงเล่นให้กาน่าไปแล้ว 40 นัด นับตั้งแต่ที่เขาติดทีมชาติครั้งแรกในปี 2016 และคาดว่าจะมีบทบาทสำคัญกับทีมในฟุตบอลโลกปลายปีนี้ ทวิตเตอร์ของสเปอร์โพสต์แกงทีมตัวเอง สื่อโกประเทศอังกฤษรายงานล่าสุด เกี่ยวกับโพสต์ของสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์ที่มีการโพสต์ภาพขวดน้ำโลโก้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยโพสต์ดังกล่าวสามารถสื่อสารหมายถึงได้ว่าสเปอร์มีแนวทางคือการที่เข้าร่วมการแข่งขัน แต่ไม่เน้นคว้าถ้วยแชมป์ซึ่งในปัจจุบันสเปอร์นั้น เว้นวรรคจากการคว้าแชมป์ยาวนานกว่า 14 ปี นับตั้งแต่ปี 2008 ที่คว้าแชมป์ลีกครับ ถึงเวลากลับมาแล้วเทพเดวิดยกปืนใหญ่นั้นจะจบท็อปโฟร์ครั้งแรกในรอบ 7 ปี เดวิดออสติน นักข่าวชื่อดังของสื่อเดอะแอตแลนติกนั้น แสดงความคิดเห็นล่าสุดกับสื่อสกายสปอร์ตว่าเขารู้สึกมั่นใจและคาดการณ์ว่าปืนใหญ่ ภายใต้มิเกลอาร์เตต้านั้น มีโอกาสสามารถจบสีอันดับแรกในซีซั่น 2022-2023 สำหรับปืนใหญ่ไม่เคยจบสีอันดับแรกเลยตลอด 6 ปีหลังสุด โดยซีซั่นสุดท้ายที่จบสีอันดับแรก คือซีซั่น 2015-2016 ซึ่งในซีซั่นนั้นจบอันดับ 2 ฤดูกาล 2016-2017 จบอันดับ 5 เวนเกอร์ ฤดูกาล 2017-2018 จบอันดับ 6 เวนเกอร์ ฤดูกาล 2018-2019 จบอันดับ 5 เอเมอรี่ ฤดูกาล 2019-2020 จบอันดับ 8 เอเมอรี่และอาร์เตต้า ฤดูกาล 2020-2021 จบอันดับ 8 อาร์เตต้า ฤดูกาล 2021-2022 จบอันดับ 5 อาร์เตต้า ฤดูกาล 2022-2023 รั้งอันดับ 1 อาร์เตต้า สื่อใหญ่ไม่ถูกพูดเลย นักข่าวตั้งคำถาม มาร์ติเนสนอกเกมใส่เชซุส แต่สื่อใหญ่เงียบกริบ เทอรี่เฟลเวอร์ นักข่าวของสื่อกิฟมีสปอร์ต โพสต์คลิปในจังหวะลิซานโดมาร์ติเนสกองหลังอาร์เจนตินาวัย 24 ปีนั้น ได้ถอยหลังไปเหยียบเท้า และมีท่อนแขนดันไปที่หน้ากาเบรียลเชซุสกองหน้าบราซิลวัย 25 ปี พร้อมตั้งคำถามว่าทำไมทอล์กสปอร์ตและสกายสปอร์ตไม่เน้นเรื่องนี้เลย ถ้าเปลี่ยนจากมาร์ติเนสเป็นชาก้า จังหวะนี้คงโดนสื่อใหญ่ขยี้เละแน่นอน คาดการ 11 ตัวจริงในเกมยูโรปาลีกเยือน FC ซูริก เกมรอบแบ่งกลุ่มเกมแรกในซีซั่นนี้ ชาก้าสวมปลอกแขนกัปตันทีม เยือนซูริกสโมสรจากสวิตบ้านเกิด มาร์ติเนลลี่ลงต่อเนื่องเพราะสมิธโรอาจจะเจ็บตามที่มีข่าวจากเดวิดออสตินสื่อเดอะแอตแลนติก วิเอร่ายืนแทนโอเดการ์ด มากินยอสเดบิว แมตต์สมิธเดบิว แมตต์เทอร์เนอร์เดบิว ตัวเลขค่าเหนื่อยน้อยลงเยอะมากๆ ขึ้นหลักแสนแค่ 7 คน เดิมทีครึ่งทีม เปิดข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับในเรื่องค่าเหนื่อยของผู้เล่นปืนใหญ่ ในซีซั่น 2022-2023 ซึ่งในจำนวนค่าเหนื่อยดังกล่าวอาจมีการรวมโบนัสเพิ่มเติมที่ระบุไว้ในสัญญา อ้างอิงข้อมูลโดยสื่อสเปซแท็กเป็นการควบคุมค่าเหนื่อยได้ดี เป็นโครงสร้างการบริหารค่าเหนื่อยที่เริ่มใหม่เกือบหมด ดูดีและมั่นคง การย้ายมาที่ถูกต้องมองขาดมากบาโลกันยกเครดิตให้ลากา มีส่วนตัดสินใจย้ายมาลีกเอิง และมีผลงานร้อนแรง ชวนให้มาเป็นเอเย่นต์ส่วนตัว โฟลารินบาโลกันกองหน้าอังกฤษวัย 21 ปี ลูกหม้อปืนใหญ่ ที่ในซีซั่นนี้ย้ายแบบยืมตัวมาอยู่ที่แรงสัญญา 1 ปี ไม่มีออปชั่นซื้อขาด และคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคม 2022 มาครอง ให้สัมภาษณ์ล่าสุดเกี่ยวกับเบื้องหลังการที่ย้ายมาครั้งนี้ ว่ามีอเลซองเดลากาเซตคือผู้ที่แนะนำและมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจ เขาบอกผมอยู่เสมอว่าคุณต้องไปลีกเอิง คุณจะทำได้ดีที่นี่ คุณมีศักยภาพและต้องการที่ไหนสักที่เพื่อระเบิดออกมา ที่นี่เหมาะกับคุณ บางทีเขาควรมาเป็นเอเย่นต์ส่วนตัวของผม เพราะเขานั้นมีความรู้ด้านฟุตบอลเป็นอย่างดี ตอนที่เขาอยู่ที่ปืนใหญ่ เขามักช่วยผมให้พัฒนา และมีการแก้ไขจุดที่บกพร่องอยู่ เขามักที่จะสอนเทคนิคและให้คำแนะนำแก่ผมมากมาย ขอบคุณลากาที่ช่วยแนะนำรุ่นน้องให้ย้ายทีมแบบยืมตัวครั้งนี้ เป็นการย้ายทีมที่ถูกต้องจริงๆ ผลงาน 5 ประตูจาก 6 เกม เป็นรองดาวซัลโวลีกเอิงด้วยอายุ 21 ปี ยอดเยี่ยมมาก รักษาผลงานให้ดียิงต่อไป และปีหน้าเจอกัน กระสันคัมแบ็ก ปาเต้มั่นใจหายเจ็บในเร็ววัน มีลุ้นเล็กๆ ดวลทอฟฟี่ แต่อาริต้าไม่เร่งหวั่นเจ็บซ้ำอีก ไซมอนคอลลิงนักข่าวของสื่อ Evening Standard สายข่าวของปืนใหญ่รายงานล่าสุดยืนยัน ว่าโทมัส ปาเตกองกลางตัวรับวัย 29 ปี ที่เพิ่งถูกเรียกตัวให้ติดทีมชาติกาหน้า ที่เตรียมมีการแข่งขันช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ ไม่ว่าอยู่ระหว่างรักษาอาการบาดเจ็บที่ต้นขาอยู่นั้น แสดงความมั่นใจว่าเขาจะหายเจ็บกลับมาไปช่วยทีมชาติทันแน่นอนสำหรับอาการบาดเจ็บณปัจจุบันของโทมัส ปาเตนั้น มีการฟื้นตัวที่ดี และมีโอกาสเป็นไปได้เล็กน้อยที่จะมีชื่ออยู่ในทีม ในเกมพบกับเอเวอร์ตันวันอาทิตย์ที่ 11 กันยายนที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามมิเกล อาริต้าไม่เร่งรีบให้เขาได้กลับมาลงสนามในทันที ปืนใหญ่ขาดความเชื่อมั่นเหตุเลิกสนใจติลมัน ปืนใหญ่อาร์เซนอลถูกเปิดเผยถึงสาเหตุที่ถอนตัวจากการตามล่าโยริติลมัน กองกลางเลสเตอร์เนื่องจากไม่เชื่อมั่นว่าเขาจะเหมาะสมกับทีม เดอะกันเนอร์ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับความพยายามในการคว้าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมมาตลอดซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ข้อตกลงกลับไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลย มิเกล อาริต้ามองหาเป้าหมายในแดนกลางเพียงไม่กี่ชั่วโมง ก่อนที่จะถึงเส้นตายตลาดรอบที่ผ่านมา ปืนใหญ่พยายามที่จะคว้าตัวดานิโลมิดฟิลด์พาเมรัสแต่ข้อเสนอ 20 ล้านปอนด์ของพวกเขาถูกสโมสรบราซิลปฏิเสธ เนื่องจากไม่ต้องการขายผู้เล่นออกไป ในรายของดักลาสลุยกองกลางแอสตันวิลล่าก็เป็นอีกเป้าหมายหลักทว่าปืนใหญ่ถูกบอกปัดข้อเสนอถึง 3 ครั้ง ก่อนถึงช่วงเวลาเส้นตายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา แต่เมื่อข้อเสนอที่ 3 และครั้งสุดท้ายในราคา 23 ล้านปอนด์บวกโบนัสที่ถูกปฏิเสธไป โดยเหลือเวลาอีกราวชั่วโมงก่อนตลาดจะปิดตัวลง มันเพียงพอที่จะกลับไปเซ็นสัญญากับเป้าหมายเดิมอย่างเตเลมัน หากพวกเขาเสนอราคาไปยังเลสเตอร์ นั่นเป็นไปตามรายงานจากพีซโอรุกซึ่งเปิดเผยว่าอาริต้าไม่ได้มีความสนใจมากพอที่จะเซ็นสัญญากับดาวเตะเลสเตอร์ เขาบอกกับกิฟมีสปอร์ตว่าข้อเสนอราว 23 ล้านปอนด์สำหรับดักลานลุย น่าจะเพียงพอแล้วที่จะคว้าตัวติเลมัน ดังนั้นผมคิดว่าปืนใหญ่สูญเสียความเชื่อไปว่าเขาเหมาะสมกับทีมของพวกเขา พวกเขายังสนใจนะ แต่มันยังไม่มากพอสำหรับติเลมันเหลือสัญญากับเลสเตอร์ไม่ถึงปี ดังนั้นเขาจะพร้อมย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์หน้า